เฮ้ยคน ซื้อนมมาฝากเว้ย
ทำไมต้องใช้ถุงพลาสติกอ่ะ บอกกี่ทีแล้วว่าให้ใช้ถุงผ้าเราไม่ชอบ
เอาก็เราลืมอ่ะ
เราลืมเลยถุงยางก็มีถุงผ้าก็มีเราซื้อไว้ให้อยู่อ่ะ
เอา
นั่นไง เอาแก
ก็ซื้อไว้วางอยู่ตรงหน้าลิ้นชักไง
ให้ลิ้นชักไหนอ่ะบ้านเรามีลิ้นชักด้วยเหรอ
ถามจริงเหรอ เถียงกันไปทำไมวะ
ก็เมื่อเช้าอ่ะไอโฟอ่ะมันไปเซเว่นมาแล้วมันไปขอถุงพลาสติกกับพนักงานนะ แทนที่มันจะเอาถุงผ้าไปใส่มันก็รู้ว่าเราไม่ชอบอ่ะ
เฮ้ยแล้วในมือถืออะไรอยู่อะ
เฮ้ย เฮ้ย อย่าเข้ามาไอ้สัตว์กูมีขนมนะเว้ย มึงอดกินนะเว้ย
ไม่ได้กินหรอกกูพอทนได้เว้ยแต่กูเห็นคนใช้ถุงพลาสติกทนไม่ได้
สวัสดีครับผมไอซ์ นี่ก็ไอโฟ และนี่ก็ไอนิว นี่ไอปอน งั้นผมขอเล่าความเป็นมาก่อนนะครับว่าทำไมไอโฟถึงต้องทำกับผมขนาดนี้ เราสี่คนรู้จักกันมาตั้งแต่ม.1 เท่าที่รู้จักกันมา ไอปอนมันเป็นคนที่เคร่งเรื่องถุงพลาสติกมาก เพราะไอปอนมันเป็นคนที่ชอบต้นไม้ ถึงขั้นที่ว่ามาบ้านผมทีไร ต้องรดน้ำต้นไม้ให้ผมทุกครั้ง ทั้งๆที่ผมก็ไม่เคยบังคับมันเลย จนมีวันหนึ่ง ไอปอนมันได้ไปเจอข้อมูลหนึ่งที่ว่า ถุงพลาสติกส่งผลกระทบต่อต้นไม้ และหลังจากนั้น ไอปอนก็ไม่ชอบถุงพลาสติกอีกเลย ส่วนไอ้นิวนี่นะ เห็นมันนิ่งๆแบบนี้มันเป็นคนรักสัตว์มาก จำได้ว่ามีครั้งหนึ่งมันดูโฆษณาเกี่ยวกับการใช้หลอดพลาสติกตัวนี้ ดูไปดูมามันดันร้องไห้ แต่เหตุผลของมันคือ มันสงสารเต่าในโฆษณาและสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ใช้หลอดพลาสติกไปอีกตลอดชีวิตถ้าไม่จำเป็นนะ ส่วนไอโฟเป็นคนที่รักธรรมชาติ แต่ก็ไม่ได้เกลียดถุงพลาสติกอะไรขนาดนั้น เพราะทุกครั้งที่มันได้ขวดพลาสติกมา มันก็จะเอาไปชั่งกิโลขาย เพื่อเอาเงินไปเติมแก๊ส
เดี๋ยว มึงอย่าเอาเรื่องจริงมาพูดนะเอาใหม่เอาใหม่ตัด
อ๋อโอเค เอาใหม่ ทุกครั้งที่มันได้เงินมา มันก็จะเก็บเงินไว้ใช้ในยามที่จำเป็น ส่วนผมน่ะเหรอ พูดง่ายๆว่าแต่ก่อนเป็นคนชนิดที่ว่าไม่สนโลก ไม่สนอะไรเลย นอกจากเรื่องของตัวเอง จนมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ผมเปลี่ยนใจ เฮ้ยกินเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
ทิ้งนะ ทิ้งนะ
เฮ้ยทำไมไม่แยกขยะวะ
เฮ้ยมึงไม่แยกขยะวะ
ฮะ
เฮ้ยทำไมมึงไม่แยกขยะวะ
แยกทำไม
มันต้องแยกดิมันต้องแยก
มึงต้องแยก
แยกทำไมสุดท้ายก็ปนกันอยู่ดีโอ้โห
ไม่ได้มันต้องแยกเว้ย
ไม่ต้องแยกไอ้เหี้ยเนี่ยขวดอย่างเงี้ยทิ้งไปเลยรีไซเคิลไปไม่ได้หรอกเนี่ยสุดท้ายก็
เฮ้ยกูขอทิ้งหน่อย
ทิ้ง เฮ้ย
มึงจะเอาถุงขยะมารีไซเคิลไม่ได้ไงต้องแยก
เฮ้ยกูว่ามันต้องแยก
พูดมากว่ะ นะมึงเชื่อกูไม่ต้องแยก
ทิ้งไปเถอะ
เอา ไปอีกนะ พอใจเยี่ยวเอาอีก ไปไม่ต้องไหน
เดี๋ยวคือดอก ถ้ากลัวกูนั่ง
ไป
ขั้นตอนแรกนะครับน้องๆสำหรับการทำกล่องปากกาจากขวดพลาสติกนะคะ ขั้นตอนแรกคือการนำขวดพลาสติกมาตัด
นี่เลยครับคือเหตุผลที่ทำให้ผมเปลี่ยนใจและเปลี่ยนวิธีคิด ซึ่งผมอยากจะเชิญชวนทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ มาช่วยกันรักษาโลก เพื่อโลกที่ดีขึ้น
เพื่อโลกที่สดใส
เพื่อลดการสูญเสีย เพื่อโลกที่น่าอยู่
ก้าวเล็กๆของทุกคน
ก้าวเล็กๆของคน
สามารถช่วยโลกได้
สามารถ